เหตุผลที่หนูเหมาะแก่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ หนู โดยเฉพาะหนูแล็บหรือหนูขาว เป็นสัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มาอย่างยาวนานเนื่องจากมีลักษณะและคุณสมบัติที่เหมาะสมในหลายด้าน ดังนี้ 1. พันธุกรรมคล้ายมนุษย์ หนูมีลำดับพันธุกรรม genome คล้ายมนุษย์ถึงประมาณ 90% ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาโรคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ เช่นมะเร็งเบาหวานและโรคทางระบบประสาทได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. อายุขัยสั้นและการขยายพันธุ์เร็ว หนูมีอายุขัยเฉลี่ยเพียง 2-3 ปีและสามารถออกลูกได้บ่อย ใช้เวลาเพียง 21 วันในการตั้งครรภ์ทำให้การศึกษาผลกระทบระยะยาวหรือการศึกษาต่อรุ่นเป็นไปได้ง่ายและรวดเร็ว 3. ขนาดเล็กและเลี้ยงดูง่าย หนูมีขนาดเล็กและไม่ต้องการพื้นที่มากในการเลี้ยงดูนอกจากนี้อาหารและสภาพแวดล้อมที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงหนูก็มีต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่น 4. ความเหมาะสมในการศึกษาระบบชีวภาพ หนูมีระบบชีวภาพเช่นระบบภูมิคุ้มกันระบบประสาทและระบบไหลเวียนโลหิตที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ในหลายแง่มุมทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทดสอบยาหรือศึกษาผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆได้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริง 5. การดัดแปลงพันธุกรรม นักวิทยาศาสตร์สามารถดัดแปลงพันธุกรรมของหนูได้ง่ายเช่นการสร้างหนูทดลองที่มียีนเฉพาะเพื่อศึกษาโรคหรือพฤติกรรมบางอย่างการใช้หนูที่ดัดแปลงพันธุกรรมจึงช่วยให้งานวิจัยมีความแม่นยำและได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์มากขึ้น 6. มีประวัติการใช้งานยาวนาน เนื่องจากหนูถูกใช้ในงานวิจัยมานานมีข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับหนูจำนวนมากเช่นฐานข้อมูลยีนประวัติการตอบสนองต่อยาและผลการทดลองจากรุ่นสู่รุ่นทำให้งานวิจัยใหม่สามารถนำข้อมูลเดิมมาใช้อ้างอิงได้ ตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้หนู การทดลองยารักษามะเร็ง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพและผลข้างเคียง การศึกษาพฤติกรรม เช่นการทดสอบความจำหรือการตอบสนองต่อสิ่งเร้า การพัฒนาวัคซีน เช่นการทดลองวัคซีนโควิด-19 ในขั้นต้น หนูเหมาะแก่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพราะพันธุกรรมคล้ายมนุษย์ขยายพันธุ์เร็วเลี้ยงง่าย และมีระบบชีวภาพที่คล้ายมนุษย์นักวิทยาศาสตร์ จึงสามารถใช้หนูเป็นต้นแบบในการศึกษาปัญหาสุขภาพและพัฒนาวิธีการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพพอและคุ้มค่า